นี่นะครับ นี่ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำปลาเนื้ออ่อนราดพริกสดปลาเนื้ออ่อนของเรานี่ก็ได้มาแบบสดๆนะครับก็ผ่าท้อง เอาไส้เอาขี้อะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ซับน้ำพอหมาดๆเดี๋ยวเราจะทอดเนี่ยให้เหลืองกรอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำเลย การทอดให้ปลากรอบนี่ก็ต้องใช้ไฟกลางเกือบอ่อนนะครับไม่ใช่ไฟกลางเกือบแรงน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลย ปลาเขาก็ตัวผอมบางนะครับไม่ต้องบั้ง นี่นะครับทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็พอเลยนะครับพักสะเด็ดน้ำมัน ปลาเนื้ออ่อนทอดเสร็จแล้วก็จะมาจัดเรียงใส่จานอย่างสวยงามเลยนะครับแบบนี้ พริกเนี่ยพริกสดนะครับพริกสดก็จะเป็น พริกขี้หนูนะครับเนี่ยพริกขี้หนูใส่ลงไปแล้วก็จะมีกระเทียม ตะไคร้ที่ซอยก่อนนะครับเวลาโขลกเนี่ยจะได้ ง่ายๆเสร็จแล้วก็โขลก ก็จะโขลกแบบหยาบๆนะครับ ใช้น้ำมันหมูในการทำซอสพริกสด น้ำเปล่า น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอยนางรม เราก็จะปรุงแบบ เข้มข้นเลยนะครับ นี่ น้ำซอสก็จะผัดให้เดือด แบบนี้นะครับเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเลยพอ โอเค จะได้แล้ว ราดเลยราดเลยราดเลย ตากล้องเรายังเอเชียวเอเชียวเลยนะครับนี่ นี่ ปลาเนื้ออ่อนราดพริกสดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับปลาเนื้ออ่อนก็จะเป็นปลาแดงนะครับ ปลาแดงปลาน้ำจืด ราดพริกสด ที่ซัดกันเลยนะครับพริกเพียบเลย ปลาเนื้ออ่อนราดพริกสดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็จะยกกันเป็นตัวๆเลยนะครับแน่ แล้วก็ พริกสดต้องมาด้วยพริกสดเนี่ย นี่ สะใจ นะครับน้ำนิดหน่อยครับน้ำราดน้ำซอส โอเคนะ เนี่ยครับปลานี่ ทอดแบบกรอบๆ ทอดจนเหลืองกรอบแล้วนะครับกินได้ทั้งตัวทั้งหัวทั้งหางทั้งก้างกินได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเขาเล็ก แหมแต่ว่าซีดเลยครับเผ็ด พริกเยอะ เผ็ดแต่สู้ ไปครับไปครับไปครับ ว้าว น้ำมาน้ำมา